โอเคครับ ก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอยู่แล้วนะครับ กับ SHELL FEE นะครับ ลดเสียงแป๊บ น่าจะได้ยินอยู่ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการปลดล็อกนะครับ ช่องรีลิกนะครับ หรือว่าเรลิกนั่นเองนะครับ อ่า เนี่ย การปลดช่องนะครับ ก็คือเราต้องใช้แต้ม อาร์ พี นะครับ ที่อยู่มุม มุมซ้ายบนนะครับ โอเค ซึ่งแต่ละช่องมันก็ใช้แต้มไม่เหมือนกันนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพขึ้นมานะครับ ว่าแต่ละช่องมันต้องใช้แต้มเท่าไหร่นะครับ มันจะมี สิบ พี อาร์ เอ้ย สิบ อาร์ พี ยี่สิบ อาร์ พี สี่สิบ อาร์ พี แล้วก็ แปดสิบ อาร์ พี นะครับ ส่วนไอ้ สิบ อาร์ พี นะครับ จะใช้ สิบหก ช่องนะครับ ใช้ทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ อาร์ พี นะครับ แต่ว่า หนึ่งร้อยหกสิบ อาร์ พี นี้เขาให้มาตั้งแต่เริ่มต้นครับ ถ้าผมจำไม่ผิด เราก็ตัดปัญหาพวกช่องที่ สิบ ไปได้เลยนะครับ แล้วพวก ยี่สิบ อาร์ พี นะครับ มันก็จะมีทั้งหมด เก้า ช่องนะครับ ก็จะใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ อาร์ พี นะครับ สี่สิบ อาร์ พี นะครับ ก็จะมี สิบเอ็ด ช่องนะครับ ก็จะใช้ สี่ร้อยสี่สิบ อาร์ พี นะครับ แปดสิบ นะครับ มี สิบสี่ ช่องนะครับ ใช้ทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ อาร์ พี นะครับ รวมนะครับ ห้าสิบ ช่อง ห้าสิบ หรือ สี่สิบเก้า ผมไม่แน่ใจ เออ ผมก็ขี้เกียจนะ ผมก็คูณคูณคูณบวกบวกไป อืม บอกตรง บอกตรงๆนะตกคณิตชิบหายเลย โอ้ โอเค ก็ ก็ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย อาร์ พี นะครับ ถ้าผมพูดผิดหรือว่าคำนวณผิดอะไรนี่แบบว่าเม้น เม้นได้นะครับ บางทีผมก็แบบอาจจะเบอร์เบอร์หน่อยอะไรแบบนี้ โอเค เดี๋ยวจะมาคุยว่าถ้าเราจะปลดทุกช่อง ทุกช่องเลยโดยที่เขาไม่ให้ หนึ่งร้อยหกสิบ อาร์ พี มาให้ตั้งแต่เริ่มนะครับ มันจะใช้ อ่า อะไร ขยะ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อะไรวะ ชิ้นส่วนอะ ไอ้พวกชิ้นส่วนไฟดินน้ำลมไฟ แล้วก็เศษชิ้นส่วนความทรงจำอะไรนะครับ ที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับ โอเค ใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูนะครับ มันต้องใช้นะครับทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ถึงจะปลดล็อกทุกช่องโดยที่ไม่มี หนึ่งร้อยหกสิบ มาก่อนนะครับ โอเค โอ้โห แม่งแป๊บเดียวเวลาก็จะหมดละ จะขึ้นรูปได้ไหมเนี่ย อ่า โอเค หิน หินสำหรับย่อยคะแนนนะครับ ที่หาง่ายที่สุดเลยนะครับ ก็คือสร้างเองครับ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้แปะอะไรไว้นะครับ แต่ผมจะแนบลิงก์นะครับ ไว้ด้านล่างนะครับ ให้เข้าไปดูได้ว่าแต่ละช่องมันปลดยังไง เพราะบางทีมันก็แนบรูปไม่ได้ครับ มันต้องอะไรวะ ต้องเติม วี ไอ พี อะไรนี่แหละ <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีงบเติม <laughs> ไม่ตัดต่อแม่งละ <laughs> โอเค เข้าอันที่สามนะครับ เนี่ยมันจะมีให้เราใช้นะครับ ทุกธาตุนะครับ มันจะใช้ทั้งหมด สี่สิบ ชิ้นนะครับ เพื่อให้ได้หนึ่งก้อนนะครับ โอเค แล้ว หนึ่งก้อนนะครับ จะมีโอกาสที่จะได้แต้ม อาร์ พี นั้นเท่าไหร่ครับ ก็จะมีโอกาสได้ทั้งหมด อ่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะ หนึ่งถึงหก แต้มนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้แค่ สองถึงสิบสอง นะครับ แต่ถ้าใส่พวกไอ้พวกแร่โอริฮารุกอนนะครับ ก็จะได้เปลี่ยนเป็นนะครับ หนึ่งถึงหก นะครับ ก็จะเป็น เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองถึงสิบสอง ก็จะเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเค แล้ว ค่าเฉลี่ยนะครับ ที่ผมลองปลดช่อง สี่สิบ ออกทั้งหมดนะครับ อันนี้ผมเหลือแค่ช่อง แปดสิบ นะครับ โอเค ค่าเฉลี่ยนะครับ จะอยู่ที่ สองถึงสาม แต้มนะครับ หรือ อาร์ พี นั่นเอง ดังนั้นผมจะคิดขั้นต่ำสุดคือ สอง นะครับ แต่โอกาสได้ หนึ่ง แล้วก็ สี่ แล้วก็ ห้า ก็มีนะครับ แต่ผมอยากจะคิด อ่า แค่ สอง นะครับ มันเราจะได้แบบเผื่อไว้เยอะๆอะไรแบบนี้ มันต้องใช้แต้มทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อย ใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับ จำนวนหินที่ต้องใช้นะครับ ก็เราก็จะเอา หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ มาหาร สอง นะครับ ซึ่งหาร สอง แต้ม ก็จะเป็น หนึ่งพัน เอ้ย ไม่ใช่ เก้าร้อยห้าสิบ ก้อนนะครับ คือเราต้องใช้หินที่เราผลิตอะ เก้าร้อยห้าสิบ ก้อน แล้ว หนึ่ง ก้อนนะครับ จะต้องใช้ขยะ หรือว่าพวกเศษชิ้นส่วนนะฮะ สี่สิบ ชิ้นนะครับ เราก็ต้องเอา เก้าร้อยห้าสิบ นะมาคูณ สี่สิบ นะครับ ก็จะเป็น สามหมื่นแปดพัน ชิ้นนะครับ ถ้าเราไปหารกองนะครับ หนึ่งกองจะมี เก้าสิบเก้า กองนะครับ เราก็จะมีต้องใช้ทั้งหมดนะครับ สามร้ อยแปดสิบสาม จุดแปดสามสามสามกองนะครับ แต่ผมจะตีไป สามสิบแปดจุดสี่ เอ้ยไม่ใช่ สามร้อยแปดสิบสี่ โคตรเบอร์อะไรยัดเป็ด <laughs> โอเค สามร้อยแปดสิบสี่ นะครับ เสียดายอ่ะ ขึ้นรูปไม่ได้ อืม หรือว่าต้องเติมพรีเมียมแม่งดีวะ <laughs> เออ ลงทุนหน่อยก็ดี โอเค นะครับ อันนี้คือผมคำนวณให้ดูนะครับว่าเราต้องใช้ทั้งหมดนะครับ ใช้พวกเศษชิ้นส่วนครับ สามร้อยแปดสิบสี่ กองนะครับ ซึ่งหนึ่งกองจะมี เก้าสิบเก้า ชิ้นนะครับ หรือ สามหมื่นแปดพัน ชิ้นนะครับ โอเค ถ้าเรามาปลดทีละแถวล่ะ แบบว่าปลด แค่แถว ยี่สิบ ปลด สี่สิบ แล้วก็ปลดแค่ แปดสิบ อะไรแบบเนี้ย อ่านะครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูนะครับ ถ้าปลดแค่ช่อง ยี่สิบ นะครับ มีทั้งหมด เก้า ช่องนะครับ ก็จะใช้แต้มทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็เอาไปหาร สอง แต้มนะครับ ที่เฉลี่ยมาแล้วนะครับ ก็ เก้าสิบ คูณ ก็จะได้ เก้าสิบ นะครับ แล้วเราไปคูณเศษชิ้นส่วน สี่สิบ ชิ้นนะครับ เก้าสิบ คูณ สี่สิบ ก็จะเป็น สามพันหกร้อย ชิ้นนะครับ หรือคิด มันจะมีพวกทศนิยมด้วยนะครับ แต่ผมจะปัดขึ้นทั้งหมดเลย ก็จะเป็น สามสิบเจ็ด กองนะครับ ถ้ามาปลดช่อง สี่สิบ นะครับ สี่สิบ แต้ม ก็จะใช้ทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบ แต้มนะครับ เราก็ไปหาร สอง นะครับ ของค่าเฉลี่ยแต้มที่ได้นะครับ แล้วเราก็จะได้ สองร้อยยี่สิบ ก้อนนะครับ หินที่ต้องใช้ แล้วเราก็ไปคูณ สี่สิบ นะครับ คือขยะที่สร้าง หรือชิ้นส่วนที่สร้างนะครับ เท่ากับ แปดพันแปดร้อย ชิ้นนะครับ หรือคิดตีเป็นนะครับ แปดสิบเก้า กองนะครับ ถ้าปลดแค่ช่อง แปดสิบ นะครับ ก็จะใช้ทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ แต้มนะครับ เราก็ไปหาร สอง นะครับ ก็จะได้ ห้าร้อยหกสิบ ก้อนนะครับ แล้วเราก็ไปคูณ สี่สิบ นะครับ ของเศษชิ้นส่วนนะครับ เราก็จะต้องใช้ทั้งหมดนะครับ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ชิ้นนะครับ หรือคิดเป็น หรือคิดเป็น สองร้อยยี่สิบ อืม แป๊บนึงนะ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย คิดเป็น สองร้อยยี่สิบเจ็ด กอง อันนี้ผมน่าจะคำนวณ ผมน่าจะลั่นไปคำนวณพลาดนะครับ อันนี้น่าจะประมาณ สองสองเจ็ด ไม่ก็ สองสองห้า นะครับ อยู่ที่ประมาณนี้ครับ รวมจาก ยี่สิบถึงแปดสิบ นะครับ เราต้องใช้ สามร้อยห้าสิบสาม กองโดยประมาณนะครับ โอเค นะฮะ โอ้ ดูแล้วแบบ <laughs> ไม่หวานไม่ไหว <laughs> มันเยอะเกิน <laughs> ใคร ใครเขาจะขายเนี่ยตั้งสามร้อยเกือบสี่ร้อยกอง โอเค แต่ว่านะครับ สำหรับใครที่คิดว่ามันยุ่งยาก แล้วก็มันเปลือง เปลืองชิบหายเลย ก็สามารถไปทำ quest อี พี หก นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะแจกแต้ม อาร์ พี นะครับ เมื่อสำเร็จ quest นะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ ยังไม่ได้ทำนะ ผมทำถึงไอ้ตัวที่ได้ relic นะครับ แล้วผมก็เลิกทำเลย แล้วผมก็มาย่อย ย่อยช่องให้ถึง สี่สิบ นะครับ คือปลดช่อง สี่สิบ หมด มันจะเหลือ แปดสิบ เหมือนตัวเนี้ยครับ แล้วผมก็จะไปทำ quest นะครับ เพื่อเอาแต้มนะครับ แต้มที่ได้จาก quest นะครับ แล้วก็มาปลดช่องนะครับ อย่างน้อยมันก็น่าจะเหลือ เหลือไม่เยอะอะครับ มันน่าจะเหลือช่องไม่เยอะให้ปลดล็อกนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาย่อยแล้วค่อยมาปลดอีกทีนะครับ แบบนี้มันจะดู work แล้วก็ดูง่ายกว่านะครับ ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ปลดช่องนะครับ สิบถึงสี่สิบ ให้หมดนะครับ แล้วค่อยไป quest อี พี หก นะครับ เพื่อเอาแต้มนะครับ แล้วเราก็มาปลดช่องแปดครับ มีเท่าไหร่ก็ปลดไปเท่านั้นนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาย่อยขยะนะครับ หรือย่อยหินนะครับ เพื่อเอาแต้มเพิ่มนะครับ แบบนั้นมันจะง่ายกว่า แล้วเราจะรู้สึกว่าเราใช้ อ่า ใช้ ใช้เงินในการลงทุนน้อย <laughs> ทั้งที่จริงแต่คือลงทุนโคตรเยอะ <laughs> คือเหมือนเป็นการหลอกตัวเองครับ ว่า เอ้ย อะไรแบบเนี้ย เออ ใช้นิดเดียวนะ <laughs> อะไรแบบเนี้ย โอเค น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับใครที่ อ่า ต้องการถามเกี่ยวกับพวก relic หรืออะไรเนี้ย ก็เม้นถามได้นะครับ ผมก็จะไปหาข้อมูลมาให้นะครับ โอเค โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ